รายงานผลตามข้อตกลงการพัฒนางานเชิงประจักษ์ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนของนางสาวณัฐมา พืชผล ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการประจำปี พ.ศ. 2567 ข้อตกลงการพัฒนางานเชิงประจักษ์ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทุ่งหว้า สภาพปัญหาการศึกษาของผู้เรียนสกร.ระดับตำบลทุ่งหว้าที่ผ่านมาพบว่า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นกลุ่มต้นหว้า และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายกลุ่มทานปลิว อยู่ในระดับที่ไม่น่าพึงพอใจ เห็นได้จากผลสัมฤทธิ์ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 49.18 จากสภาพปัญหาดังกล่าว ข้าพเจ้าจึงได้ทำการวิเคราะห์หาปัจจัยที่มีผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ประกอบด้วย 3 ปัจจัย คือ 1. ปัจจัยด้านผู้เรียน ผู้เรียนไม่มีความกระตือรือร้น ไม่เห็นความสำคัญของการเรียนและการสอบ 2. ปัจจัยด้านครูผู้สอน ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้รูปแบบเดิม ไม่เร้าความสนใจของผู้เรียน 3. ปัจจัยด้านสถานศึกษา บรรยากาศภายในห้องเรียนที่มีการจัดการเรียนรู้ ดังนั้นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนสกร.ระดับตำบลทุ่งหว้าให้เพิ่มสูงขึ้นนั้น จำเป็นต้องมีการวางแผนพัฒนาการจัดการศึกษาให้ครอบคลุมทุกด้าน จุดประสงค์ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มต้นหว้า และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มทานปลิว ให้เพิ่มสูงขึ้น วิธีการดำเนินงาน ข้าพเจ้าได้ใช้วงจร Deming PDCA มาดำเนินงาน ประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอน คือ Plan Do Check และ Action หรือวางแผนปฏิบัติ ตรวจสอบ และปรับปรุง ซึ่งเป็นกระบวนการที่ใช้ปรับปรุงการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โดยมีเป้าหมายเพื่อแก้ปัญหาและเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้นำรูปแบบดีตำบลโมเดลมาใช้ในการดำเนินงานดังนี้ D Development แนวทางในการพัฒนา คือผู้เรียนครูและสกร.ระดับตำบล เน้นการมีส่วนร่วมในการพัฒนาโดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA ร่วมกันกำหนดเป้าหมาย สร้างแนวทาง กำหนดทีมงานหรือคณะทำงาน จัดกิจกรรมโครงการที่ส่งเสริมทำงานร่วมกัน วางแผนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การวัดผลและประเมินผล T Target and Technology การให้ความร่วมมือกันในการทำงานระหว่างผู้เรียน ผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานศึกษา โดยมีจุดมุ่งหมายและเป้าหมายเดียวกัน ทำให้เกิดศักยภาพส่งเสริมให้มีความเข้มแข็งทางด้านวิชาการ ทักษะ ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ส่งเสริมการใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆ A Activity เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนากระบวนการเรียนรู้ให้เป็นระบบ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร คือ มีทักษะการคิด ทักษะการสื่อสาร ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการใช้เทคโนโลยี ทักษะชีวิต และผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ M Management การบริหารจัดการโดยเน้นกระบวนการเพื่อตอบสนองนโยบายการศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์ การจัดการบริหารรายวิชา การพัฒนาครู การจัดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถเป็นผู้เรียนที่ดี เก่ง และมีความสุข ทั้งนี้การบริหารสกรระดับตำบลต้องให้บรรลุเป้าหมาย B by Learning การพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ จัดสภาพแวดล้อม จัดกิจกรรม จัดกระบวนการเรียนรู้ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์ เรียนรู้ด้วยตนเองจนประสบผลสำเร็จ นำไปสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต O Objective เน้นวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาสกรระดับตำบลให้เป็นศูนย์การเรียนรู้คุณภาพ มีความพร้อมและความเข้มแข็งทั้งทางด้านวิชาการ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพิ่มโอกาสการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพสำหรับผู้เรียนในท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมความร่วมมือ หรือการมีส่วนร่วมจากชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และคณะกรรมการกศน.ตำบล นำไปสู่ความเข้มแข็งของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล N Next Continuous พัฒนาอย่างต่อเนื่องสู่ความยั่งยืน มีการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ตามสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคปัจจุบัน ผลการดำเนินงานตามข้อตกลงการพัฒนางานเชิงประจักษ์ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทุ่งหว้า พบว่าผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 เฉลี่ยร้อยละ 49.18 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 เฉลี่ยร้อยละ 65.22 บรรลุตามจุดประสงค์ที่กำหนดไว้